GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone.
ทุกคนคะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เขาค้อค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ ทริปนี้เรายังอยู่ที่เขาค้อนะคะ และวันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่ไปรษณีย์เขาค้อค่ะ นี่ ข้างหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวิวประมาณแบบนี้ เมื่อกี้ลองเดินสำรวจดูนะคะ นี่เขาก็จะมีลานกางเต็นท์ด้านบนนะคะ ตรงนี้หย่อมนึง แล้วก็จะมีอีกทีก็คือจะเป็นโซนด้านล่าง ก็จะมีสเต็ปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ยจะเป็นด้านล่างเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยนะคะ แต่ด้านล่างนี่คือแบบมันต้องลงบันไดไปไง ปูก็เลยกะว่าเออ เดี๋ยวปูกางด้านบนดีกว่า อืม เพราะว่าขี้เกียจขนของลงด้านล่างไง เมื่อกี้ไปติดต่อสอบถามมานะคะ ค่ากางเต็นท์ก็ถ้าเอาเต็นท์มาเองนะคะ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ไม่มีไฟฟ้านะ แต่เราสามารถเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราอะไปชาร์จตรงส่วนกลางเขาได้นะคะ อืม เดี๋ยวจะมีค่าธรรมเนียมอะไรยังไงเท่าไหร่ เดี๋ยวปูมาบอกอีกที ตอนนี้ขอกางเต็นท์ขนของก่อน จะบอกว่าที่เนี่ยนะ แนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆ ไม่มีร่มไม้ใดๆเลย ร้อนนะคะ แต่ปูมาแล้วไง ก็เลยแบบ อืม มาแล้วก็ทำให้มันเสร็จๆ เผื่อจะออกไปข้างนอกหรืออะไรยังไงก็จะได้ว่ากันอีกทีนึง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันดีกว่า นู่น ตรงนู้นนะคะ ข้างๆเต็นท์สีดำฝั่งนู้น เมื่อกี้เล็งไว้ละ
GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same, in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same, in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not lonely, in the wild I roam, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Alone is not lonely, in the wild
ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดที่ติดต่อลานกางเต็นท์นะคะ นี่เขาจะมีเขียนไว้เลยเราก็พอมาถึงไปรษณีย์แล้วอ่ะให้เดินอ้อมมาด้านหลังนะคะ พอเราชำระเสร็จแล้วอ่ะเขาก็จะได้ใบเสร็จสีฟ้าใบนี้มา ใบนี้เก็บไว้นะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเย็นๆเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาเดินตรวจ แล้วตรงนี้ก็จะมีจุดให้ชาร์จแบตกับอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่ว่าเราพ่วงไปที่เต็นท์ไม่ได้นะ จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็ช่วยค่าไฟเขาได้นะคะ ใส่กล่องแดงๆข้างๆได้เลย มีจุดขายของที่ระลึกด้วยนะ ช่วงที่ปูมาค่ะ มันเป็นวันธรรมดาใช่ป่ะ คนไม่เยอะละหนึ่ง แล้วก็อากาศมันดีนะคะ คือกลางวันน่ะ มีแดดร้อนแหละ แต่อุณหภูมิมันไม่ได้ร้อนมากแสบผิว คือเราก็อยู่ในเต็นท์ได้ อันนี้ปูก็นอนอยู่ในเต็นท์นะ แบบไม่ได้มีทาร์ปกลาง คืออยู่ได้ เพราะว่ามันมีลมผ่านตลอดอะ เออ เปิดเต็นท์โล่งๆ แล้วก็ลมมันก็ผ่าน ก็เลยตอนแรกว่าจะไปเที่ยวแถวๆนี้นะคะ แต่ขี้เกียจ ก็เลยแบบ อืม นอนดูซีรีส์ สัญญาณโทรศัพท์ดีค่ะ เนาะ ดี สัญญาณโทรศัพท์ดี นอนดูซีรีส์ได้ไม่กระตุกเลย ก็เลยตัดสินใจว่า นอนเล่นพักผ่อน จริงๆนะคะ ก็นอนดูซีรีส์ที่ค้างไว้ใกล้จบแล้ว แล้วเดี๋ยวเย็นๆก็ค่อยออกไปหาอะไรกินอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะ พักผ่อนพักผ่อนที่เห็นน้ำเจิงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ปูใส่น้ำเปล่าลงไป เวลาย่างหมูมันจะได้นิ่มๆ ปูก็ไม่รู้หรอกว่ามันช่วยได้หรือเปล่า แต่ปูว่า เออ ปูชอบแบบเนี้ยนะ เออ อันนี้เป็นสูตรของปูแล้วกัน เวลาย่างนะคะ หมูมันจะได้แบบนิ่มๆ แล้วก็ไม่ค่อยกระเด็นด้วย ใส่น้ำลงไปแบบกุ๊กกระทะนิดนึงทุกคน ปูมีอะไรจะบอก นี่ปูไปเจอน้ำจิ้มเจ้านี้มา อันนี้ไม่ได้สปอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้สปอนใดๆทั้งสิ้นนะ ชิมแล้วชอบ คือ เรื่องมันมีที่มาก็คือว่าเมื่อตอนปีใหม่ เพื่อนๆมากินเลี้ยงกันที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็เอาอาหารมาทำกันนู่นนี่นั่น แล้วมีเพื่อนคนนึงอ่ะ เอาอาหารทะเลมา แล้วเขาก็ซื้อน้ำจิ้มเจ้านี้มานะคะ ซึ่งปูจะบอกว่า ปูชอบ มันแซ่บ มันนัว มันแบบ เออ อร่อยอะ ไม่รู้ว่าใครเคยกินไหมอะเจ้าเนี้ย อืม แล้วมันเหลืออยู่ขวดหนึ่งปูก็เลยขอเพื่อนไว้นะคะ เออ เพื่อนว่า เออ จะเอามาแคมปิ้ง แล้ววันนี้ก็ปูก็จะเอามากินกับหมูสามชั้นนะคะ นี่ ปกติเราก็จะแบบ อะไรอะ จิ้มกับโชกุจังอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ แต่วันนี้ปูจะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด บอกเลยว่าเด็ดมาก อืม แบบ กลิ่นมะนาวอ่ะ ซึ่ง มันไม่ใช่มะนาวแบบ มะนาวขวดอ่ะ เออ บอกไม่ถูก เออ แต่กลิ่นแบบ หอม พริกก็หอม อร่อย อร่อย ชิมมาแล้วอร่อยนะคะ เขาชื่อว่าอะไรเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บเวอร์มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้กุ้งเป็น เพื่อนซื้อมาจากไหนไม่รู้อะนะคะ เออ แต่เดี๋ยวปูว่าปูจะต้องไปหาซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านบ้างแล้วล่ะ อืม ไม่ได้สปอนนะ ซื้อเอง กินเอง เด็ด แนะนำ แนะนำ อืม
GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn,
อุณหภูมิตอนนี้นะคะ ก็ลดลงเรื่อยๆเลยค่ะ
stars above so bright.
ตอนแรกว่าจะอาบน้ำแต่หัววันนะคะ ดูซีรีส์เพลินไปหน่อยก็เลยยังไม่ได้ไปอาบ ก็ก็ลุกขึ้นมาทำกับข้าวเนี่ยแหละ ก็ยังคิดอยู่อะว่าจะเอายังไงดีว่าน้ำเย็นเจี๊ยบมากเลยอะ เดี๋ยวต้องรีบกินรีบไปอาบน้ำแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same, in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone Is not lonely. In the wild I roam. Every path tells a story. Solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not lonely. In the wild I roam, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Alone is not lonely. In the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Alone.
อรุณสวัสดิ์ทุกคน หนาวได้ใจจริงๆ เช้าวันนี้ อืม อ่ะ เช้าวันนี้จ้ะ หลับสบายมาก เพราะว่า เรามีถุงนอน อุ่นเลยอ่ะ
เอาละค่ะ ก่อนกลับกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปลานกันนิดนึงก่อนค่ะ สั้นๆ เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่นะคะ จะเป็นลานของทางไปรษณีย์เลยนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่แล้วก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามากางเต็นท์ เต็นท์จะมีทั้งแบบที่เราเอามาเอง หรือจะเช่าเขาก็ได้นะคะ ถ้าเราเอาเต็นท์มาเองเนี่ย ค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ จะมีห้องน้ำบริการด้วยนะ แล้วก็มีจุดเสียบปลั๊กไฟส่วนกลางนะคะ ตรงเนี้ยถ้าถามว่าเสียบไฟฟรีไหม เขาก็ให้ฟรีนะ แต่ว่าเขาก็จะมีกล่องอะรับบริจาคนะคะ ว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟอะไรประมาณอย่างเงี้ย ถ้ามีใจก็ใส่เขาไปหน่อย ยี่สิบสามสิบ บาทนะคะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แล้วทีนี้ปูจะบอกว่าที่ลานกางเต็นท์ที่เนี่ยเขาไม่ได้รับจองนะคะ เพราะฉะนั้นถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ ปูมาวันธรรมดาปูก็ไม่ต้องจองเหมือนกัน ปูก็ walk in เข้ามาเลย วันธรรมดาคนไม่เยอะนะคะ แต่ช่วงที่ปูมามันก็มีคนอยู่มีอยู่ประมาณ สี่ห้า เต็นท์เหมือนกัน ในส่วนของอาหารที่นี่ไม่ได้มีการขายอาหารนะคะ แต่ว่าปูเห็นว่าเราสามารถที่จะสั่งหมูกระทะได้ ปูเห็นเขาสั่งกันนะคะ เขาจะมีป้ายมีเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เราก็ไปโทรไปสั่ง เราก็บอกเขามาส่งที่นี่ได้เลยเหมือนกัน ในส่วนของลานกางเต็นท์น่ะ อย่างที่ปูบอกก็คือว่าเขาไม่ได้รับจอง ใครมาก็คือ walk in เข้ามาเลยนะคะ ถึงก่อนเลือกที่ก่อน ลานนี่ก็จะมีอยู่สองสเต็ปนะคะ มีสเต็ปบนกับสเต็ปล่าง สเต็ปล่างก็ต้องเดินลงเข้าไปข้างล่างนิดนึงนะคะ ลานข้างล่างก็ไม่ได้กว้างมากหรอก เป็นลานประมาณเต็นท์เล็กๆนะคะ ได้ แต่ก็ยาว เอ่อ ได้หลายเต็นท์อยู่นะคะ ปูกลางลานข้างบน เพราะปูขี้เกียจขนของลงข้างล่าง ที่นี่ไม่ได้มีรถเข็นให้นะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครมาก็ ของเยอะก็เตรียมรถเข็นมาด้วยก็ดี รถจะจอดอยู่ด้านนอกไปรษณีย์นะคะ จะจอดนอกรั้วของไปรษณีย์ด้านนอกเขาจะมีที่จอดรถให้ แล้วเราก็ต้องขนของเดินเข้ามาที่ลานกางเต็นท์ถามว่าไกลไหมก็ประมาณ ร้อยเมตรได้ ร้อยถึงสองร้อยเมตรอะนะ เออ ก็ ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆสำหรับลานกางเต็นท์ในส่วนของลาน ทีนี้ บรรยากาศ ปูบอกเลยว่า ตรงส่วนของลานนะมันไม่มีร่มไม้นะคะ คือเป็นลานโล่งๆ มีมีต้นไม้ขึ้นน่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ต้นไม้ที่แบบจะให้ร่มเงาอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้าใครจะมาที่ลานนะคะ ถ้าไม่รีบ วันธรรมดาเนี่ยเข้ามาสักช่วงเย็นๆหน่อยประมาณสี่โมงประมาณเนี้ย สามสี่โมงเพื่อให้ว่าแดดมันร่มนิดนึงนะ เออ เพราะว่า กางเต็นท์กลางแจ้งแดดร้อนมากค่ะ ขณะช่วงที่ปูมามันก็แบบอากาศเย็นๆนะ เออ แต่ อากาศเย็นก็อากาศเย็น แต่แดดก็คือแดด มันก็แยกกันนะ อ่ะ ต้องทำความเข้าใจ อ่ะ แต่โดยรวมก็คือ เป็นลานกางเต็นท์ที่ โอเคนะสำหรับปู เรื่องการใช้เสียงนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมลานมากๆเลยนะคะ ที่ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเคารพกฎซึ่งกันและกันนะคะ ช่วงที่ปูมานะไม่มีการใช้เสียงดังเลย ก็ถือว่าเป็นลานที่เงียบสงบสำหรับปูอีกหนึ่งลานใช้ได้เลยนะคะ จุดต่อปลั๊กไฟ นะคะ เขา มีจุดต่อไฟส่วนกลางให้อย่างที่ปูบอกไปแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่สองจุด ตรงไปรษณีย์จุดหนึ่งแล้วก็ตรงที่เขาเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ จะมีอยู่สองจุด เขาก็จะเป็น เต้าเสียบให้นะคะ เออ ตรงนั้นอย่างที่ปูบอก แต่ว่าเราไม่สามารถพ่วงมาที่เต็นท์ได้นะ เราต้องเอาโทรศัพท์ เอาอุปกรณ์ชาร์จไฟของเราเนี่ยไปชาร์จตรงส่วนกลางนะ อันนี้พ่วงมาที่เต็นท์ไม่ได้ สัญญาณโทรศัพท์มีค่ะ มีทุกเครือข่ายแหละปูว่า เพราะว่าปูใช้ค่ายสีฟ้า สัญญาณก็ดีเร็วแรงดีดูซีรีส์ได้ ปูก็เลย อนุมานว่าถ้าค่ายสีฟ้ามีสัญญาณค่ายอื่นก็ต้องมีแหละ <laughs> Wi-Fi ไม่มีค่ะ มีแต่ของไปรษณีย์นะคะ เห็นมันขึ้นอยู่ คือเขาคงเอาไว้ทำงานกันแหละ แต่คงไม่ได้ปล่อยให้นักท่องเที่ยวอะไรประมาณอย่างนี้ ในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่มีแค่จุดเดียวค่ะ ห้องน้ำก็จะคือแบบแยกชายแล้วก็แยกหญิงเลยชัดเจน
ในส่วนของห้องน้ำก็จะอยู่กับจุดที่เราติดต่อบ้านพัก ลานกางเต็นท์ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำที่ปูเห็นก็คือว่าจะแยกเป็นชายและหญิงนะคะ นี่ ฝั่งนี้ฝั่งผู้ชาย ฝั่งนู้นฝั่งผู้หญิง เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปดูฝั่งผู้หญิงกัน หน้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีกล่องให้เราช่วยสนับสนุนค่าไฟฟ้า ค่าทำความสะอาด แล้วก็ค่ายาสามัญอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เรามีใจเราก็หยอดได้เลยค่ะ เดี๋ยวปูจะมาหยอดอีกทีนึง หน้าห้องน้ำนะคะ ที่ปูเห็นก็คือว่าด้านหน้าจะมีอ่างล้างมือ แล้วก็กระจกให้นะคะ ห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ที่ปูเห็นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ห้อง สี่ห้องนี้ก็คือว่าจะเป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำรวมกันค่ะ สุขาจะเป็นแบบชักโครกนะคะ แต่ชักโครกจะเป็นแบบว่าตักราดค่ะ ส่วนอาบน้ำ โอ้ยดูสิ โอเค อาบน้ำเป็นการอาบน้ำแบบฝักบัวค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีราวแขวนผ้าให้ด้วย ห้องน้ำสีสันสดใสมาก ทั้งสี่ห้องนะคะ อ๋อ ไม่สิ เออ สี่ห้อง ทั้งสี่ห้องนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ถัดจากห้องน้ำหญิงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีอ่างล้างมืออีกสองอ่าง แล้วก็กระจกค่ะ ซึ่งปู่ก็คาดว่าห้องน้ำฝั่งผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ห้องน้ำค่ะ ที่นี่ไม่มีน้ำอุ่นนะจ๊ะ และติดกันกับห้องน้ำหญิงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดซักล้าง ล้างจาน ล้างผักอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ล้างจานให้ เราก็จะมีก๊อกน้ำให้แบบนี้เลย
เป็นไงกันบ้างคะ กับลานกางเต็นท์ที่ไปรษณีย์เขาค้อนะคะ ปูเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเล็งไว้แหละ แต่อาจจะแบบหาข้อมูลอยู่เป็นยังไง วันนี้ปูก็พามาแล้วนะคะ พามากางเต็นท์ที่ไปรษณีย์เขาค้อ อากาศดีค่ะ ช่วงที่ปูมานะ อากาศดีหนาว ก็ได้เลขแบบประมาณสิบปลายๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ ก็ถือว่าใช้ได้ ยังได้เจอหน้าหนาวบ้าง และก็สุดท้ายนี้นะคะ ปูต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลย ที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปูด้วย และกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกับช่องของเราไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะพาไปกางเต็นท์ที่ไหนกัน อย่าลืมนะคะ GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ
GoPuu is my name, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with these fears here at last. Alone is not alone, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam.